สาธุสาธุ โอ้ ดีใจด้วย
อะไรนะเจ้า
ฟาเธอร์ไปแล้ว
Father ไปแล้ว
ไปแล้ว
เขาบอกว่าไปเกิดใหม่เจ้า
เออ เออเออมาสบายแล้วเขาพ้น พ้นทุกข์แล้ว ไม่ทรมาน เรา อืมไปสบายแล้วไม่ทรมาน เพราะสังขารแก่แล้วก็ลำบาก ครับวันนี้ เราก็ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมยัง พร้อมมาพร้อมหมดแล้วเนาะ มาพร้อมที่จะ ตายเนาะ พร้อมไหม ไม่พร้อมตายเนาะ เอาต้องพร้อมตายดิเนาะพร้อมที่จะต้องตายละทุกคนหนีไม่พ้น อืม วันนั้นฟังหลวงปู่ หลวงพ่อปัญญานันทะเทศว่าโอ้สวัสดีทุกท่านที่จะต้องตายว่ะ <laughs> ที่จะต้องตาย ก็ต้องตายด้วยกันทุกคนเนาะ แต่ว่าก่อนตายก็ ทำอะไรไว้บ้างเนาะ แม้แต่คุณหญิงโมท่านก็ทำไว้ ให้พวกเราได้ กราบไหว้ได้เคารพได้ระลึกนึกถึง และเราก็ ก็จะตายอยู่แล้วเนาะ แล้วเราจะทำอะไรที่จะเป็น สาระแก่นสาร วันนี้พ่อนาคก็จะทำ สิ่งที่ สำคัญก็คือการบวชเนาะการบวช ในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เกิดมา ได้บวชเนาะ ได้บวช เรียกว่าครั้งหนึ่งของชีวิตที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา จำไม่ลืมนะวันวันบวชเนาะ ใช่ไหมโยม จำลืมไหม วันโยมวันแต่งงานเนาะจำลืมยัง ลืมแล้ว ฮะ ลืมแล้ว อ๋อทำไมลืมง่ายแท้ <laughs> อาตมายังไม่ลืมเลยวันบวชอาตมาเนาะ อาตมาบวชวันที่ยี่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด ยังไม่ลืมเลยเนาะ <laughs> คือวันบวชเรา เป็นวันสำคัญของเราไง เขาแห่อาตมาออกจากบ้านเลยนะ เขาแห่ไปทิ้งวัดเลยเนาะ เพราะนั้นคนตายนี่ไม่ต้องกลัวโยมว่าเขา ไปเวียนรอบเมรุสามรอบมันกลับบ้านไม่ถูกหรอกเนาะ อาตมาก็แห่ออกจากบ้าน ไปถึงโบสถ์เขาแห่เวียนรอบโบสถ์สามรอบ สี่สิบเก้าปีเราจับกลับบ้านไม่ถูกเลย ใช่ไหม หลงบ้านเลยไม่รู้ไม่มีบ้านอยู่เลยอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเออมันตายแล้วมันจะกลับมาหาเรามันไม่มาไม่ถูกหรอกเขาไปเวียนรอบเมรุสามรอบแล้ว จบแล้วใช่ไหม ดังนั้นวันนี้พระนาค จึงได้ทำยก ฐานะ บิดามารดา ให้เป็นพ่อพระ ให้เป็นแม่พระ ให้เป็นทุกคนเป็นญาติของพระเนาะเป็นปู่ของพระเป็นตาของพระเป็นย่าของพระเป็นยายของพระ นะคือทุกคนเป็นเครือญาติได้เป็น ญาติของพระ เหมือนพระเจ้าโศกมหาราช พระเจ้าโศกมหาราชสร้าง พุทธศาสนา บำรุงวัดวาศาสนาสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ สร้างเสาอโศกมากมายใน ที่จารึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศรัทธามากเนาะแล้วถามพระ โมคคัลลีติสะเถระว่า เออ หม่อมฉันได้สร้าง อย่างนี้สร้างศาสนาสร้างสร้างอะไรมากมายอย่างนี้ถามว่า ได้เป็นญาติกับพระศาสนาหรือยังเนี่ย พระบอกว่ายังไม่ได้เป็นญาติกับพระศาสนา เหมือนเราเนี่ยใช่ไหมสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดวา เยอะแยะมากมายเนาะสร้างไปไหนก็สร้างวัดในฐานะชาวพุทธ ก็สร้างแต่ว่า ท่านบอกตอบว่ายังไม่ได้เป็นนะท่านก็ถามต่อไปว่า พระเจ้าโศกมหาราชก็ถามต่อไปว่าทำอย่างไรถึงจะได้เป็นญาติกับพระศาสนา ต้องมี บุตรธิดาบวชในพระพุทธศาสนา จึงจะได้เป็นญาติกับพระศาสนา เพราะนั้นเมื่อพระเจ้าโศกมหาราชกลับไปบ้านแล้วไปถามลูกชาย ว่าจะมีใครบวชให้บ้างเนาะเพราะอยากจะเป็นญาติกับพระศาสนา ถามลูกชายลูกชายก็มีใจเป็นบุญเนาะ บอกจะบวชให้นะลูกสาวคนหนึ่งก็มีใจเป็นบุญ จะบวชให้ จะบวชให้พ่อ เพราะพ่ออยากเป็นญาติกับพระศาสนาเห็นว่าพ่อมีศรัทธาในพระพุทธศาสนามากมาย เนี่ยก็เลยบวชเห็นไหม บวชให้พ่อได้เป็นญาติกับพระศาสนาวันนี้ ลูกชายก็ได้นำญาติโยมนำพ่อนาคแม่นาค นะญาติทั้ง ฝ่ายยายฝ่ายตาเนาะฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ฝ่ายปู่ฝ่ายย่า ได้เข้าในวัดวาศาสนาได้เป็นญาติกับพระศาสนา ใกล้ชิดวัดวาศาสนาก็ถือว่าลูกชายเห็นไหม คนโบราณเขาจึงบอกว่าโอ้มีลูกชาย ก็หวังอย่างเดียว หวังว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลือง ขึ้นสวรรค์ว่างั้นเนาะขอให้ลูกชาย บวชให้อะไรต่างๆเพราะนั้นวันนี้ พ่อนาคทั้งสามคนนี้ก็จะได้ยกอันดับฐานะ ญาติเนาะ พ่อแม่ให้เป็น แม่พระ แต่พ่อพระ ก็เป็นนานแล้วละเนาะ เป็นพ่อพระแม่พระเป็นนานแล้วแต่เขาไม่รู้จักใช่ไหม เขาไม่รู้จักว่าพ่อพ่อเนี่ย เขารู้แต่แต่พระมาร เนาะ ใช่ไหมวัยรุ่นเขารู้จักแต่พระมาร พระมารดานะเขาไม่รู้จัก <laughs> ใช่ไหม เขาเรียกว่าพระมารวัยรุ่นเขาเรียก มารดาบิดาเขาว่าพระมารพระมาร เขาไม่เรียกว่าพระบิดาพระมารดาใช่ไหมเขาเรียกว่าพระมาร เขาจะทำอะไรก็ขวางเขาเลยใช่ไหม เขาจะไปเที่ยวก็ขวางเขาอย่างนี้นะเขาก็เลยเรียกมารเป็นมารเขาใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เราได้เป็นญาติกับพระศาสนาโดยการ บวชลูกในในไว้ไว้ในพระพุทธศาสนา เราก็จะได้ใกล้ชิดวัดวาศาสนาจิตใจ ก็จะได้คุ้นเคยกับพระเนาะคุ้นเคยกับพระ ถ้าเราไปไหนไปกับพระ เราตายไปไม่ตกนรกเด้ เนาะ ถ้าเราตายไปตกนรกถ้าเราไม่คุ้นเคยกับพระไม่มีพระ ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีพระรัตนตรัย อยู่ในจิตในใจเราเนี่ยเราตายไปตกนรกนะ เพราะมันหลงทางเนาะมันหลงทาง นั่นเราก็ต้อง ระลึกนึกถึงมีพระพุทธ รัตนตรัยอยู่ในจิตในใจเห็นไหม คนเมืองเหนือเนี่ยเขาตายเขาไม่ตกนรกนะโยม เพราะอะไรรู้ไหม เขาตกใจปุ๊บเขาร้องหาใครรู้ไหม พุทโธธัมโมสังโฆว่าเขาร้องหาพระ เขาเขาร้องหาพระเลยเลยเขาคิดถึงพระ เขามีพระอยู่ในจิตในใจเขานะอาตมาเคยเดินธุดงค์ เดินไปมันทางหักศอกเนาะ เดินไปไม่ออกก็เดินมาอาตมาก็เดินไปจึ๊ตกใจเขาตกใจพุทโธธัมโมสังโฆเขาว่าร้องหาพระคนเมืองเหนือใช่ไหมเขาตกใจก็ร้องหาพระ เขาจึงว่าเขาตายในขณะปุ๊บ ใจเขาไปสู่สวรรค์เพราะเขานึกถึงพระนะ นั้นวันนี้เราทานข้าวแล้วก็ไปที่โบสถ์เนาะ ผ้าไตรจีวรอยู่ไหนไม่รู้ละเนาะ เขาจัดไว้ที่ไหนไม่รู้จัดไว้ในศาลาหรือจัดไว้ที่ไหนยังไม่ทราบของบางองค์บางท่าน นะเอาผ้าไตรไตรจีวรไปเวียนรอบโบสถ์ไม่ต้องโหไม่ต้องหิวเนาะ เพราะว่าเลี้ยงอาหารให้อิ่มแล้วไปถึงโน้นไม่ต้องโหหิวโหหิว นะ เดินอิสวดอิติปิโส พุทโธธัมโมสังโฆสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณให้ดังสนั่นรอบ รอบโบสถ์เลยนะเข้าใจเนาะ เอาตั้งใจรับพรเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะมารอเรานัดท่านไว้นิมนต์ท่านไว้สิบโมงครึ่งเนาะ สิบโมงครึ่ง ยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัมภโลโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเดคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังอายุโทพละโทนดิโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขังสัทธาตาเมดาวีสุขังโสอติคาจติ อายุทาทวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท เทียงอายุยาสว่างโหติยาถา ประบาทติเตียมอายัญจะคนดาคินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา อาลาตังหิตายาสานทานาโสอุปกาปติ โสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุรารัง ภาลัญจามิโคนามนุปดินนัง ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติมภาวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สาพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเทวตา สามพันธรรมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตา อาภาสังฆานุภาเวนัสดาโสทิ ภาวันตุเต เอาเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวอะไรดี เตรียมตัวเตรียมตัวตายหรือเตรียมตัวอะไรดี <laughs> เตรียมตัวกราบพระเนาะ เอาเตรียมตัวกราบพระ เตรียมตัวกราบพระ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม